เลือกจักรยานเสือหมอบยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกจักรยานเสือหมอบที่เหมาะสมกับคุณ การเลือกจักรยานเสือหมอบไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณมีความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง เริ่มแรกเราต้องรู้จักกับจักรยานเสือหมอบ จักรยานนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้บนถนนทางเรียบ มีล้อที่แคบและมีเฟรมที่เบาและแข็งแรง ทำให้สามารถขับขี่ได้เร็วและมีประสิทธิภาพ จักรยานเสือหมอบมีคุณสมบัติที่แตกต่างจักรยานอื่นๆ ทำให้เหมาะสมสำหรับการขับขี่ระยะไกลบนทางเรียบข้อที่ 2 คือการเลือกขนาดและรูปทรงจักรยานเสือหมอบ ความสูงของคุณ ความยาวของขา และความสะดวกสบายขณะปั่นจักรยาน เป็นปัจจัยที่ควรพิจารณา การเลือกขนาดที่ถูกต้องของจักรยานเสือหมอบ สามารถทำให้การปั่นจักรยานของคุณ มีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บจากการปั่นจักรยานครับ ข้อที่ 3 คือการกำหนดงบประมาณ จักรยานเสือหมอบมีราคาที่หลากหลาย ขึ้นอยู่กับยี่ห้อ วัสดุที่ใช้ และคุณสมบัติอื่นๆ การกำหนดงบประมาณที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณสามารถเลือกจักรยานที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับความต้องการของคุณ ข้อที่ 4 คือการทดลองปั่น การทดลองปั่นจักรยานเสือหมอบที่คุณสนใจเป็นขั้นตอนที่สำคัญ คุณจะสามารถรับรู้ถึงความสบายและการตอบสนองของจักรยาน รวมถึงการเปลี่ยนเกียร์ การเบรก และการขับขี่ในทางโค้ง การทดลองปั่นจักรยานจะช่วยให้คุณรู้ว่าจักรยานคันนั้นๆ ตรงกับความต้องการของคุณหรือไม่ ข้อที่ 5 คือการเลือกอุปกรณ์เสริม อุปกรณ์เหล่านี้สามารถช่วยให้การปั่นจักรยานของคุณสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้น อุปกรณ์เสริมสำหรับจักรยานเสือหมอบอาจรวมถึงหมวกปั่นจักรยาน แว่นกันแดด รองเท้าปั่นจักรยาน และชุดปั่นจักรยาน ข้อที่ 6 คือการดูแลรักษา การเลือกจักรยานเสือหมอบที่คุณสามารถดูแลรักษาได้เอง หรือสามารถหาช่างซ่อมจักรยานที่น่าเชื่อถือได้ในพื้นที่ของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญ การดูแลรักษาจักรยานเสือหมอบอย่างถูกต้องจะช่วยยืดอายุการใช้งานของจักรยาน และทำให้การปั่นจักรยานของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น และข้อสุดท้ายคือการอ่านคำแนะนำและรีวิวจากผู้ที่ใช้จักรยานยี่ห้อที่คุณสนใจ การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์จากผู้ใช้จริง ความคิดเห็นของผู้ใช้จริง สามารถช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของจักรยานที่คุณสนใจ รวมถึงข้อดีและข้อเสียที่อาจจะไม่ได้รับการเปิดเผยในโฆษณา การเลือกจักรยานเสือหมอบที่เหมาะสมกับคุณเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่จากคำแนะนำที่ผมได้แนะนำในวันนี้ คุณจะสามารถทำการเลือกได้ด้วยความมั่นใจ และมีความสุขที่ได้จักรยานที่เหมาะสมกับตัวคุณครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ คลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังถึงจักรยานถนนประเภทต่างๆ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับและคุณสามารถสนับสนุนช่อง Training with Jack ได้ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกหรืออุดหนุนสินค้า ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาจักรยานโมทิหรือชุดปั่นจักรยานฟังเกียร์ในร้าน Training with Jack ใน Shopee ลิงก์อยู่ในคำบรรยายของคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่จะได้ติดตามกันได้อย่างทันที แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ